สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่าน แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอเจี๊ยบ 95 Tarot นะคะ คลิปในวันนี้นะ ก็เป็นคลิป random นะคะ ในหัวข้อ เขาเสียใจไหมที่เขาทำกับคุณแบบนี้ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าคนคนนี้เขาเสียใจไหม เขาสำนึกผิดไหม แล้วก็มาดูกันว่าเขาทำอะไรไว้กับคุณนะคะ ตรงนี้ โดยดวงตรงนี้สามารถดูได้ทุกเพศ ดูได้ทุกวัย ดูได้ทุกราศีเลย แต่หมอเจี๊ยบก็ต้องขอย้ำเหมือนเดิมว่าดวงตรงนี้เป็นดวงสุ่ม เป็นดวง random อาจจะตรงกับบางท่าน ไม่ตรงกับบางท่าน แล้วแต่ว่าจะถูกจริตกับใครนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ยังไงก็ตาม ก็ยังขอให้ทุกคนเนี่ยใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเนาะ ทีนี้ขอเช็คพลังงานของเขาเลยนะคะ คลิปนี้หมอเจี๊ยบจะไม่เช็คพลังงานของคุณนะ ถ้ามีเสียงอะไรแทรกนะคะ <laughs> ก็ต้องขออภัยด้วยนะ พลังงานของคนคนนี้นะคะ ใบแรก ราชาถือไม้เท้า ขออภัยค่ะ อัศวินนะทุกคนนะ อัศวินถือไม้เท้า ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะ คนคนนี้นะคะ ช่วงนี้มีเรื่องเกี่ยวกับการเดินทาง เกี่ยวกับการทำงานนะ เขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานไกลไหม หรือว่านะคะ เขาต้องเดินทางเกี่ยวกับงานอยู่บ่อยๆ อาจจะไปจัดสัมมนานะ ติดต่อสื่อสารงานก็ได้ หรือเขาทำงานที่แบบ เป็นการขนส่ง คมนาคมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตรงนี้ได้เหมือนกัน Justice ลัคนาราศีตุลนะ คนวันเสาร์นะคะ ตรงนี้ Justice ตรงนี้นะคะ คือความยุติธรรม ความเท่าเทียม การใช้เหตุใช้ผล การชั่งน้ำหนัก การเปรียบเทียบนะคะนะ หรือไม่เขาก็อาจจะทำงานในแบบ ในสายงานที่เกี่ยวกับเอกสารคดีความนะ ตรงนี้ แล้วก็ช่วงนี้เขาอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางก็ได้นะ 6 เหรียญ 6 เหรียญตรงนี้นะคะ คนคนนี้นะ เห็นไหม 6 เหรียญแล้วก็มีตาช่าง คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ หนึ่ง เขาชอบ support นะ ถ้าไม่ชอบ support ก็ทำนองแบบอารมณ์แบบคนที่ชอบเปย์คนอื่นนะ มีเงินมีทองแล้วก็เปย์ให้คนที่เขาสนิทนะคะ เปย์ให้คนที่เขาชอบอะไรอย่างนี้ก็ได้ The Fool The Fool ตรงนี้นะคะหนึ่งคนคนนี้ช่วงนี้เขาอาจจะอยากท่องเที่ยวอยากพักผ่อน หรือไม่ The Fool ตรงนี้ก็แปลว่าคนคนนี้เขายังไม่พร้อมที่จะมีใคร ยังไม่พร้อมที่จะมั่นคงกับใครนะคะเขายังแบบ ยังเล่นๆน่ะนะยังเล่นๆยังไม่จริงจังกับใครอะทุกคน หนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญตรงนี้นะคะ ช่วงนี้เขา อาจจะมีดวงเรื่องเงิน มีการปรับเรื่องฐานเงินเดือน ได้โบนัสอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ หรือหนึ่งเหรียญตรงนี้คือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ช่วงนี้ อัศวินถือถ้วยธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก แม่หมอว่าคนคนนี้นะคะ หนึ่งเขาอาจจะต้องการง้อใครสักคนนะอัศวินถือถ้วยตรงนี้ นะแล้วเขาก็อาจจะเป็นคนที่คนคนนี้เป็นคนคารมคมคายดีนะเขารู้จักพูดรู้จักคุย ทำนองอารมณ์แบบเป็นคนโรแมนติกก็ได้นะ มีคนเข้าหามีคนเข้ามาชอบเขาเยอะ ด้วยความที่แบบเป็นคน friendly นะคะอะไรอย่างเงี้ยแต่เวลาทำงานคนคนนี้เขาก็จริงจังนะก็ตั้งใจทำงาน เจอ Lover ลัคนาราศีเมถุน คนคนนี้นะเป็นคนที่มีตัวเลือกมีทางเลือกเยอะนะคะแม่หมอบอกเลยนะเขามีตัวเลือกมี ทางเลือกเยอะ แล้วก็ เขาเป็นคนชอบเปย์ด้วยนะ คนคนนี้เขาอาจจะยังไม่มีใครในความสัมพันธ์ หรือต่อให้มีหนึ่งเขาก็อาจจะยังไม่ชัดเจนนะคะหรือเขายังไม่พร้อมที่จะสร้างครอบครัวสร้างความมั่นคงกับใคร ยังไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบชีวิต ใครในตอนนี้ คนคนนี้ยังแบบอยากเล่นๆอยากสนุกสนานไปวันๆอยู่นะคะ อะไรอย่างนี้ก็ได้ หาเจอ Hermit ลัคนาราศีกันนะ แม่หมอว่าคนคนนี้หนึ่งเขาอาจจะเงียบไปจากคุณแล้วนะช่วงนี้ เขาเงียบเขาไม่ได้คุยกับคุณ นะคะ แต่การเงียบไปครั้งนี้นะ มันทำให้เราได้คิดทบทวนอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะเจอ Hermit เนี่ยมันเป็นอารมณ์ของคนที่แบบ นะ เงียบเพื่อ ตื่นรู้นะทุกคนค่ะ เงียบเพื่ออารมณ์แบบ ตื่นรู้เพื่อไปคิดทบทวน เพื่อไปเข้าใจอะไรให้มันมากขึ้น นะคะตรงนี้เห็นไหมมันมีแสงสว่างที่ตรงตะเกียงนะ คะ ตรงนี้พลังงานของเขานะ ทีนี้นะคะ เรามาดูกันว่าประเด็นระหว่างคุณกับเขาคืออะไร เกิดอะไรขึ้นระหว่างพวกคุณค่ะ เกิดอะไรขึ้นระหว่างคุณกับเขานะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกัน หนึ่งถ้วยนะคะ หนึ่งถ้วยตรงนี้นะหนึ่ง นะมีการเริ่มต้นใหม่ มีความชอบมีความรัก นะไปเริ่มต้นใหม่กับใครบางคนก็ได้ หรือลืมต้นที่จะรักตัวเองก็ได้เหมือนกันนะตรงนี้เป็นได้2กรณี เดี๋ยวเรามาดูต่อ เจ็กเธอเรียนธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ แม่หมอว่าระหว่างคุณกับเขานะเขาอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้ นะคะ ตรงนี้ เจมูลลัคนาราศีมีน นะคนวันจันทร์ ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่เกิดปัญหาขึ้นนะคะ แม่หมอว่าน่าจะเป็นเรื่องของความไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ นะ มีบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ชัดเจนนะเหมือนมันจะชัดเจนมันก็ไม่ชัดเจนอะ Justice อ๋อเอ้ยขออภัยค่ะทุกคน Judgment นะ <laughs> วันนี้แม่หมออ่านผิดหลายรอบเลยนะ <laughs> Judgment นะคะตรงนี้ไพ่ของ การตื่นรู้ การตื่นรู้การ ไพ่ของเวรกรรมผลจากการกระทำที่มันได้มาถึงแล้วนะคะ ตรงนี้นะทำอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้นทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว นะ แม่หมอว่าคนคนนี้นะ 1ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน 2มีเรื่องของ เรื่องบางสิ่งบางอย่าง แดงขึ้นมาหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ judgment นะ เรื่องที่แบบ ยังไงดีล่ะ ถึงไม่มีใครรู้ในวันนี้ สักวันหนึ่งก็ต้องมีคนรู้นะคะ หรือต่อให้ไม่มีใครรู้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็รู้ ท่านก็เห็นนะคะThe Star ลัคนาราศีกุมคนคนนี้เป็นคนโดดเด่น เป็นคนหน้าตาดีจริงๆด้วย ทำงานภายใต้แสงสี ทำงานที่มันต้องใช้หน้าตาเป็นหลัก หรือเขาอาจจะทำงานที่มีคนติดตามเขาเยอะ มีคนรู้จักเขาเยอะนะคะ ถ้าไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องงานแม่หมอว่าคนคนนี้ก็เป็นคนที่โดดเด่นพอสมควรนะ เป็นที่รู้จักในแวดวงสังคมที่เขาอยู่ นะคะ เป็นคนที่น่าจับตามอง สองดาบนะ สองดาบตรงนี้นะ 1สื่อถึงว่าตอนนี้มีการปิดกั้น มีการบล็อกกันไป ไม่พูดคุยกันแล้ว นะคะ หรือสองดาบตรงนี้นะ มันก็สะท้อนว่าแบบ มันมีความลังเลอะนะ เลือกไม่ถูกตัดสินใจไม่ได้ สองเหรียญนะคะ สองเหรียญตรงนี้นะ 1พลังงานของการวนกลับ หรือ 2การ balance การประคับประคอง หรือการ มีคนสองคนอยู่ในความสัมพันธ์แล้วเราก็พยายามที่จะประคับประคองสองคนนี้ไว้นะ แม่หมอว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องหนึ่ง เรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน แล้วก็2เรื่องแดงนะ เขามีใครอีกคน มีคนที่แบบเขาดึงเข้ามาในความรักความสัมพันธ์นะ เขาไม่ได้เลือกใครแล้วก็ไม่ได้ชัดเจนกับใครด้วย แบบพยายามยื้อไว้ทั้งสองฝ่ายอะนะคะ จนกระทั่งเรื่องมันแดงขึ้นมานะ สามไม้เท้าจริงด้วยนะคะทุกคนนะ เป็นเรื่องรักสามเศร้าเราสามคนนะคะ อารมณ์ทำนองเนี้ยนะ เขาไม่ได้ชัดเจนกับใครหรือ เขาอาจจะทำทำนองว่าแบบจะชัดเจนกับคุณอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้ชัดเจนกับใครหรอกค่ะนะ สุดท้ายแล้วก็มีใครอีกคนในความรักความสัมพันธ์ พยายาม balance พยายามประคับประคองเอาไว้นะ อยากยื้อไว้ทั้งสองฝ่ายอะนะ แต่ความรักความสัมพันธ์เนี่ยยังไงก็ตามมันก็เป็นเรื่องของคนสองคนเนาะนะมันต้อง เลือกใครคนใดคนหนึ่งอะนะคะ ตรงนี้แต่แม่มองว่าคนคนนี้ เขาไม่ได้เลือกนะ เขาโลภมากก็ได้ นะ แล้วเรื่องมันก็แดงขึ้นมานะคะ คุณรู้เข้านะ ก็เลยแบบมีปัญหาในความสัมพันธ์ ตรงนี้นะ ทีนี้นะคะเรามาดูกันว่า คนคนนี้รู้สึกยังไงบ้างแล้วในตอนนี้ เขารู้สึกยังไงบ้าง เขาเสียใจหรือยัง เขารู้สึกผิดหรือยัง เดี๋ยวมาดูความรู้สึกของเขากันนะ โอ้10 ดาบนะคะตอนนี้ แม่หมอไม่รู้นะคะว่าตอนนี้คุณจบกันไปหรือยังนะ เพราะว่าในไพ่พลังงานที่ผ่านมานะคะ ก็ มันก็เห็นแค่แบบการปิดกั้นการบล็อกการหันหลังใส่กันไม่พูดคุยกันแล้วนะ แต่มันยังไม่ได้มีพลังงานของการจบการตัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตรงนี้ความรู้สึกของเขาคือเขาเจ็บปวดมาก เขาเจ็บปวดมากๆ เสียใจมากๆนะคะ10 ดาบคือความเจ็บปวดที่มันอยู่ในระดับที่แบบเลเวล10อะนะ โอ้นะคะ แทบขาดใจนอนลงตรงนี้เลย5 เหรียญนะเห็นไหม5 เหรียญตรงนี้นะคะเราจะเห็นว่านะผู้หญิงที่เสียใจนอนร้องไห้อยู่ตรงนี้นะคะ แม่หมอว่าตอนนี้คนคนนี้เขารู้สึกโดดเดี่ยวนะคะรู้สึกไม่มีใครนะเป็นไปได้นะว่า คนที่เขาแบบ ดึงเข้ามาแล้วก็คุณด้วยเนี่ยนะคะต่างฝ่ายต่างก็รับรู้แล้วก็ต่างฝ่ายต่างก็ ทุกฝ่ายหันหลังใส่เขานะคนคนนี้เขาถึงได้รู้สึกเสียใจรู้สึกโดดเดี่ยวนะหรือเป็นฝั่งคุณคนเดียวก็ได้นะคะตรงนี้ที่หันหลังใส่เขาคนคนนี้ถึงได้เสียใจอยู่ตรงนี้นะเสียใจเพราะคุณนะคะ อัศวินถือดาบ ธาตุลมตุลกุมเมถุนอัศวินถือดาบตรงนี้นะคะ1นะ ความ ทำบางสิ่งบางอย่างให้มันชัดเจนการตัดสินใจ นะการทำให้มันชัดเจนขึ้น เด็กถือดาบธาตุลมตุลกุมเมถุน แม่หมอว่านะคะ ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมี ความต้องการที่แบบมีคนที่ต้องการความชัดเจนอะแล้วก็ต้องการให้เขาเลือกให้เขาตัดสินใจด้วยนะคะ ตรงนี้ นะ แล้วคนคนนี้ แม่หมอว่าเขาก็ตามส่องตามมองคุณด้วยนะคะนะ เจ็ดถ้วยนะคะ ตรงนี้ นะมีเรื่องของ คนคนนี้นะอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มีตัวเลือกมีทางเลือกเยอะ แล้วก็ตอนนี้นะเขาคิดมาก นะคะเขาคิดวนเวียนเรื่องของคุณอะนะจินตนาการเรื่องของคุณเต็มไปหมดเลยนะแม่หมอว่าเอาตรงๆเขากลัวนะคะ ตอนนี้นะพอไม่มีคุณพอขาดคุณไป คุณอาจจะยังไม่ตัดเขาก็ได้แต่คุณหันหลังให้คุณไม่คุยคุณบล็อกนะคะ ตรงนี้แล้วคนคนนี้เขาก็กลัว เขาเสียใจมากเลยนะเสียใจมาก รู้สึก ครึ่งๆกลางๆอะตอนนี้ชีวิตเขานะคะ ขาดคุณไปเนี่ยชีวิตเหมือนแบบ เหมือนเหลือแค่ครึ่งเดียวอะนะคะ เหมือนเหลือแค่ครึ่งเดียวแล้วคนคนนี้ก็กลัวกลัวว่าคุณจะกล้าตัดเขากลัวว่าคุณจะเดินจากไป นะเขาตามส่องคุณนะคะถึงตอนนี้คุยกันไม่ได้แต่คนคนนี้ก็ตามส่องคุณ แล้วก็เจ็ดถ้วยตรงนี้คนคนนี้เขาคิดมากเรื่องคุณนะเขามีจินตนาการเรื่องของคุณ หลายๆอย่างอะคุณจะตัดเขาไหมคุณจะไปต่อไหมหรือว่าคุณจะไม่คุยกับเขาอีกเลยนะหรือความสัมพันธ์นี้ต้องจบลงเพราะเขาอะไรทำนองนี้นะ โอ้สี่ดาบนะ สี่ดาบตัวนี้นะคะแม่หมอว่า นะมันมีเรื่องของความนิ่งเงียบไปสภาวะนิ่งเงียบ คนคนนี้อาจจะยังคุยกับคุณไม่ได้ก็ได้สิ่งที่เขาทำได้คือ อยู่เงียบๆอยู่นิ่งๆแล้วก็รอคอยนะเห็นไหมปัญหามันยังอยู่นะ มันยังมีปัญหามีประเด็นมีความขัดแย้งยังไม่ได้เคลียร์ยังไม่ได้แก้ไข ยังแบบ เขาอาจจะมีความต้องการ แบบอยาก พูดชี้แจงอะไรกับคุณอะแต่เขาก็ยังทำไม่ได้นะคะตรงนี้นะตอนนี้ก็เลยได้แต่นิ่งๆเงียบๆไปก่อน ราชีถือถ้วยธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก แม่หมอว่าคนคนนี้ นะคะเขามองว่าคุณนะเป็นคนดีนะเป็นคนที่แสนดีคนที่คอยให้ความช่วยเหลือให้ความอบอุ่นให้ความรู้สึกดีๆกับเขาคนที่แบบเขาสามารถปรึกษาอะไรก็ได้สามารถพูดคุยอะไรด้วยก็ได้นะคะตรงนี้ แล้วดูเหมือนว่าตอนนี้เขาขาดคนคนนั้นไป เขาขาดสิ่งดีๆเนี้ยไปจากคุณ นะตอนนี้เขาเลยคิดถึงคุณอะนะ8ไม้เท้าคนคนนี้นะคะต้องการพูดคุยกับคุณ ต้องการพูดต้องการคุยต้องการเคลียร์ต้องการชัดเจนต้องการแก้ไขปัญหา นะ อยากจบปัญหาอยากจบความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนเนี่ยหรือจบในสิ่งที่เขาทำไปอะนะทำนองว่าแบบอยากมาแก้ไขตัวเองอยากขอโอกาสอะไรอย่างเงี้ยแต่คนคนนี้ก็ยังพูดคุยกับคุณไม่ได้นะคะนะเพราะว่าคุณบล็อกเขาไปแล้วอะนะไม่พูดไม่คุยกับเขาสิ่งที่เขาทำได้คือได้แค่รอ รอแล้วก็อยากพูดกับคุณอยู่ตรงนี้ อ๋อ9ดาบ นอนไม่หลับนะคะตอนนี้นอนไม่หลับแล้วเครียดมาก คิดมากอะตกกลางคืนก็นอนไม่หลับโอ้เรื่องคุณวนเวียนในสมองเต็มไปหมด นะคะตรงนี้ อัศวินถือเหรียญธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะเขาได้แต่นิ่งอะนะ เขาได้แต่นิ่งเงียบ นะหรือไม่ก็เป็นคุณแหละที่นิ่งไป ยิ่งคุณนิ่งยิ่งคุณเงียบหายยิ่งคุณไม่สนใจยิ่งคุณไม่พูดเนี่ย คนคนนี้ก็ยิ่งแบบ หนักใจมากขึ้นเรื่อยๆนะคะยิ่งคิดมากความรู้สึกของเขามันก็ยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะคะตรงนี้เพราะว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะไม่ได้เป็นอย่างเงี้ย นะในสายตาเขาคือคุณดีอะนะมีอะไรคุณก็แบบมาพูดมาปลอบ ต่อให้มีเรื่องมีปัญหาคุณก็แบบ ยอมดีกับเขาอะ ยอมเป็นฝ่ายแบบเอาใจใส่ดูแลเขาอะอารมณ์อย่างเงี้ยนะคะพอมาเจอคุณนิ่งแบบเนี้ยสถานการณ์นี้มันชักจะไม่ดีแล้วอะในความรู้สึกของคนคนนี้นะ9เหรียญ9เหรียญตรงนี้นะคะแม่หมอบอกเลยว่าเขารู้สึกโดดเดี่ยวมากๆนะ รู้สึกไม่มีใครรู้สึกโดดเดี่ยวชีวิตครึ่งๆกลางๆอะนะขาดคุณไปเหมือนชีวิตขาดไปครึ่งหนึ่งแม่หมอว่าเขาอาจจะไม่รู้ตัวนะว่าเขาฝากใจฝากความรู้สึกไว้ที่คุณมากแค่ไหน นะคะ พอขาดคุณไปก็เลยเป็นอย่างเงี้ย นะ เจอ Hermit ลัคนาราศีกันย์ ตอนนี้รู้สึกโดดเดี่ยวมากๆนะ เห็นไหมคะเพราะว่าแบบ นะพลังงานของคนที่แบบอยู่คนเดียวปลีกวิเวกโดดเดี่ยวอะคือมันมาแบบ3ใบแล้วอะทุกคน ความเจ็บปวดความเสียใจมันก็มาแล้วเหมือนกัน ยิ่งอยู่คนเดียวยิ่งเงียบยิ่งคิดถึง เหงามากคิดถึงมากทรมานใจสุดๆแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะคะตรงนี้ได้แต่สำนึกเสียใจรู้สึกผิด อยู่ตรงนี้แค่นั้นแม่หมอว่าตอนนี้คนคนนี้เขาสำนึกได้แล้วนะคะนะยิ่งคุณแบบยิ่งขาดคุณไปอะคนคนนี้ก็ยิ่งตระหนักถึงคุณค่าของคุณได้คุณมีน้ำหนักในหัวใจเขามากๆอะโดยที่เขาไม่รู้ตัวเลย นะคะตรงนี้อะ ใต้สำรับนะทุกคนเป็น Wheel of Fortune เขาไปต่อไม่ได้เลยนะเห็นไหม ได้แต่หึงหวงคุณได้แต่กอดรัดความรู้สึกอยู่ตรงเนี้ย นะมันยังมีคุณอยู่อะนะเขายังอยากไปต่อคุณเห็นไหม นะความยุติธรรมนะ กฎแห่งกรรมผลจากการกระทำมันยุติธรรมเสมอนะคะตอนนี้เขากำลังได้รับมันนะแล้วเขาก็เปรียบเทียบจากการกระทำที่ผ่านมาของเขาด้วยนะ ยิ่งเขามีความสุขมาก เมื่อก่อนเขามีความสุขมากนะคะ แต่ยิ่งมีความสุขมากแค่ไหนนะ ผลจากการกระทำมันก็ทำให้เราเสียใจมากแค่นั้นนะคะ คนคนนี้ก็กำลังได้รับในสิ่งสิ่งนั้นอยู่นะ เห็นไหม ตอนนี้ไม่รู้จะทำยังไง ไปต่อก็ไม่ได้ ถอยหลังก็ไม่ได้ รู้สึกอึดอัดกดดันมากๆนะ ไม่รู้จะทำยังไงดีให้คุณดีกับเขา ให้คุณหันกลับมาคุยกับเขาอีกครั้งนะ ได้แต่ภาวนาขอให้โชคชะตานะ Wheel of Fortune หมุนคุณกลับคืนมาหาเขานะคะ ตรงนี้ อยากให้คุณวนกลับมา อยากให้คุณหวนกลับมาอีกครั้งนะถ้าหวนกลับมาครั้งนี้เขาจะรักษาคุณไว้ให้ดีนะเขาจะชัดเจนจะมั่นคงกับคุณมากกว่านี้นะ สิ่งที่เขาต้องการนะคะ ตอนนี้แม่หมอบอกเลยนะคนคนนี้สำนึกผิดในสิ่งที่ตัวเองทำแล้วนะแล้วเขาก็เสียใจมากที่เขาทำอย่างนั้นไปนะตรงนี้สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าหากตรงกับเรื่องราวของท่านใด สามารถมอบพลังงานบวกฮีลจิตใจให้คุณได้ หมอเจี๊ยบก็ฝากกดติดตามกดไลค์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องหมอเจี๊ยบ 95 Tarot ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ